สวัสดีครับผม TC Channel นะครับวันนี้ผมมาที่ริมทะเลสาบ น้ำจืดหนองหานั่นเองครับผม เราไปดูระดับน้ำหลังจากที่ฝนตก แทบทั้งคืนเลยนะครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูระดับน้ำกันครับผม โอ้ ดูครับระดับน้ำนะครับผม สังเกตจากคราบของน้ำของที่ต้นเสานะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผม ตรงเสานี่ครับผม ตอหม้อสะพานนะครับ กรีนวอล์กนี่ครับผม เหลือประมาณสัก1 ฟุตนะครับผม น้ำก็จะขึ้นมาในระดับของ ตอหม้อ นะครับผม ถือได้ว่า เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรครับเพิ่มขึ้นมามากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูที่คูเมืองอีกทีหนึ่งนะครับผม เปียกแฉะ พื้นเปียกแฉะนะครับฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับผม ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นเยอะเลย นะเดี๋ยวเราไปสังเกตที่คูสุดระเบอนะครับผม โอ้โหรางวัลนะครับ มีรางวัลด้วยโอ้3 ใบ 400เฮ้ย
18 ล้าน
นี่คนขายโอ้ยตกใจหมด นี่เป็นแอดเสือหรือเปล่าเนี่ย
18 ล้าน นะเสียอย่าง
คู่แฝดของแอดเสือนะครับ เสือพาไปนะครับ
เออ
อย่าลืมนะพี่เข้าไปดูในช่องเสือพาไปคนนั้นเขาจะหน้า คล้ายกันกับพี่มากเลย เหมือนฝาแฝดเลยก็ว่าได้นะ อย่าลืมเข้าไปดูนะเสือพาไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในช่อง TC Channel ด้วยนะ พี่เขามาขายลอตเตอรี่นะครับผมแต่ว่าพี่เขานั่งเฝ้าร้านให้ร้านน้ำด้วย
เออ น้ำ
ขายดีไหมพี่วันนี้
ก็ฝนตก
ฝนตก
เงียบ
พี่มาจากจังหวัดไหนนะ
พี่ก็อยู่สกลนี่แหละ
บอกแต่หน้า
แต่ภูมิลำเนาเดิมมันอยู่สงขลา
คล้ายกันมากเลย เลอ
คนใต้
เดี๋ยวดังนะเนี่ยเราดังเนี่ย
ดังนะนะ
บอกให้คนติดตามผมเยอะนะบอกให้
จริงเหรอ
เกือบแสนแล้ว
อ๋อไม่ได้ลงไปดอนสวรรค์บอก
เดี๋ยวจะลงไปดูนะครับผม
ไปถ่ายทำที่ดอนสวรรค์
ครับผม
เอาโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับครับโชคดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับ
อ๋อ
คุณโอครับคุณโอ
แล้วใครสนใจขายทางออนไลน์ไหมเนี่ย
ผมไม่ขายทางออนไลน์ครับผมขาย
โอ้ไม่ขายทางออนไลน์เนาะ
ครับ
ออฟไลน์ดีกว่าเนาะ
ครับ
ได้สดเงินสดด้วยเนาะ
ครับครับ
โอเคแล้วผมว่าขายทางออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำรายได้ได้แต่ว่าเราต้องซื่อสัตย์กับเขานะ
แต่ บางครั้งผมก็ขายเหมือนกันแต่ว่าเราขี้เกียจแต่ใช่คือเราขายลูกค้าจนได้ดีกว่า
เขาโอนมาแล้วก็ส่งไปให้เขา
เพื่อนฝูงก็เยอะอยู่ในไลน์แต่ว่าเราก็ขี้เกียจรบกวนเขาอ่ะ
ใช่ ครับ อ๋อครับผม
คือ
นี่
ถ้าเขาพอใจซื้อก็โทรมาบอกเอง
ใช่ใช่ครับผม
คือไม่อยาก
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโอครับโอ
โอ
โอเคเนี่ย
โอเคโอ
โอเคโอเค
ทางมาถึงคูสุดระเบอริมหนองหานครับผมเราไปดูกันครับว่าระดับน้ำเป็นอย่างไรบ้างครับไปครับ โอ้ได้ยินเสียงอะไรเอ่ย ยิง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 แถวนี้นะครับ เสียงเครื่องจักรกลนะครับผม เราไปส่องดูสักหน่อยนะครับผม ว้าว นี่เป็น รถแบ็คโฮนะครับ แบ็คโฮอยู่ กำลังทำงานอยู่นะครับผม ขุดนะครับผมไม่ใช่ขุดสิ เขาเรียกว่าลอกนะครับ ลอกเอา เรียกว่าลอกเอาผักตบชวา พวกจอกแหนนะครับวัชพืช ที่อยู่ในน้ำนะครับ ให้แบบน้ำมันสามารถเก็บกักน้ำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้ สามารถที่จะ ไปได้ ก็คือว่าสามารถที่จะทำให้ มวลของน้ำมันระบายน้ำได้ดีนะครับผม เพราะว่าในช่วงหน้าฝนนี้ครับผม ช่วงหน้าฝนนี้จะ ค่อนข้างที่จะน้ำหลากนะครับผม สกลนคร ก็มีระบบในการ ขุดลอกนะครับขุดลอก หนองหา นะ น้ำครับ น่ากลัวมากเลยครับผม ขุดไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ไปตามน้ำนั่นเอง บรรยากาศ 360 องศานะครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆหนองหานนะครับผม โอ้ในขณะที่เรามาสังเกตน้ำระดับน้ำที่ริมหนองหานเราเจอกับ ลุงมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ
พาญาติมาโรงพยาบาล
พาญาติมาโรงพยาบาลเมืองลุงเนาะก็เลยเอาเบ็ดมาตก
ระหว่างที่รอ
ขั้นเวลานะ เขาเรียกว่าใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะ
ไปตรงมุมนู้นนะครับเมื่อก่อนตอนน้ำที่น้ำแห้งสามารถเอาผมเอาบัลลังก์ลงไปตั้งอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ไอ้นวล
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอพ่อ
ครับนวลจันทร์ซัดประมาณเกือบ10 กิโลมุมนู้น
โอ้ เพื่อนมาจากนครพนมครับผม เพื่อนพาญาติเพื่อนมาโรงพยาบาลเพื่อนก็เลย นั่น เพื่อนก็เลย อุ้ยทางนั้นนู้นตึกสะดุ้งเดี๋ยวผมไปดูสะดุ้งสักหน่อย
ครับ ครับครับครับโอเคครับนี่ครับ
ยังไม่ได้เนาะเอาให้ได้เด้อให้ได้มันหมานเด้อ
ตา ได้เยอะอยู่เลย ตาก็จกเอาจกเอาอยู่นะตา
โอ้สวิงอันนี้เป็นสวิงเพื่อนตัก
ครับ
สวิงตักปลา ไปส่องดูด้านโน้นเนี่ยครับผม เป็นจังใดเนาะมานอยู่บ่ ปลาบ่อยากออกกล้องบ่ ยังบ่ได้บ่ มาจังใดล่ะครับ มาจากทางไหนล่ะพี่ ดงมะไฟดงมะไฟน้อยเนี่ยบ่ อ๋อ ดงมะไฟน้อยอยู่ใกล้ ตัวเมืองนะครับประมาณ 3-4 กิโลครับประมาณนั้นนะครับ เอาลุ้นให้กำลังใจครับผม เดี๋ยวผมจะส่องดูว่า เอาลุ้นครับลุ้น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 ไปด้วยกันครับผม ดูท่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับสะดุ้งใหญ่มากเลยครับสะดุ้งหรือยอนะครับใหญ่มากนะขนาดใหญ่ โอ้ได้แล้วนะครับปลายังพี่สู้ให้เบิ่งแน่ สู้ให้เบิ่งแน่หันหน้ามาหันมาแล้วไหมพี่ โอ้ปลาสูตรครับผม ปลาสูตร แถวบ้านเขาเรียกว่าปลาขี้สูตรนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับผม น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะครับริมหนองหานนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่เคยนมเปรี้ยวเคยลงมาเล่นน้ำนะครับน้ำยังไม่ขึ้นมาถึงนะขนาดนี้นะครับผม วันนี้นมเปรี้ยวไม่สามารถลงมา เล่น ริมหนองหานตรงส่วนนี้ได้แล้วนะครับผม น้ำขึ้นเยอะเลยนะ ผมชี้ให้ดูอยู่ตรงไหนเนาะนี่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่นมเปรี้ยวเคยเป็นลงไปเล่นนะครับผม ตรงนั้นนะครับผม โอ้ในขณะที่เรามาสังเกตน้ำระดับน้ำที่ริมหนองหานเราเจอกับ ลุงมาจากจังหวัดนครพนมนะครับ
พาญาติมาโรงพยาบาล
พาญาติมาโรงพยาบาลมาลุงเนาะก็เลยเอาเบ็ดมาตก
ระหว่างที่รอ
คั่นเวลานะ เขาเรียกว่าใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะ
ไปตรงมุมนู้นนะครับก่อนตอนน้ำที่น้ำแห้งสามารถเอาผมเอาบัลลังก์ลงไปตั้งอยู่ข้างล่าง
ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอพ่อ
ครับนวลจันทร์ซัดประมาณเกือบ10
เพื่อนมาจากนครพนมครับผม เพื่อนพาญาติเพื่อนมาโรงพยาบาลเพื่อนก็เลย นั่น เพื่อนก็เลย อุ้ยทางนั้นนู้นตึกสะดุ้งเดี๋ยวผมไปดูสะดุ้งสักหน่อย
ครับครับโอเคครับครับ
ยังไม่ได้เนาะเอาให้ได้เด้อให้ได้มันหมานเด้อ
ตาก็จกเอาจกเอาอยู่นะตา
โอ้สวิงอันนี้เป็นสวิงเพื่อนตัก
ครับ
สวิงตักปลา ไปส่องดูด้านโน้นนี่ครับผม เป็นจังใดเนาะมานอยู่บ่ ปลาบ่อยากออกกล้องบ่ ยังบ่ได้บ่ มาจากใดล่ะครับ มาจากทางใดล่ะพี่ ดงมะไฟ ดงมะไฟน้อยนี่บ่ อ๋อ ดงมะไฟน้อยอยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ ประมาณ 3-4 กิโลครับ ประมาณนั้นครับ เอาลุ้นให้กำลังใจครับผม เดี๋ยวผมจะส่องดูว่า เอาลุ้นครับ ลุ้น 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 ลุ้นไปด้วยกันครับผม ดูท่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะครับ สะดุ้งใหญ่มากเลยครับ สะดุ้งหรือยอนะครับ ใหญ่มากครับ ขนาดใหญ่ โอ้ ได้แล้วนะครับ ปลาหยังพี่ พี่ สู้ให้เบิ่งแน่ เออ สู้ให้เบิ่งแน่ หันหน้ามา หันมาไหมพี่ โอ้ ปลาสูดครับผม ปลาสูด แถวบ้านเขาเรียกว่าปลาขี้สูดนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม ปลาตองครับ ปลาสูด ปลาขาวนะครับผม ได้มาเยอะเนาะแม่เนาะ มาจากไหนครับแม่
บ่ได้
มาจากทางไหน
อยู่บ้านนาอ้อย
โอ้ บ้านนาอ้อย นาอ้อยใกล้ๆ นี่นะ
จ้ะ
เพิ่นมาจากนาอ้อยครับ เพิ่นสิกลับแล้วบ่แม่
จ้ะ กลับแล้ว
อย่าลืมไปดูตัวเองด้วยเด้อ ในช่องทีวี ในช่องยูทูบ โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่
จ้า
เดินทางปลอดภัยครับ ให้มันหมานครับผม เอารถหยังมาละแม่ โอ้ ขึ้นรถซาเล้งเมือเพิ่น นี่ฮะ ซาเล้งเพิ่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม